ครับบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควายบ้านพ่อแก่นเด้อครับเด้อมื้อนี้เปิดหลายตัวอยู่ครับผม เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนำกันนะครับว่าเรา
เข้าไปแดนพ่อ
มานั่นมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่
ไปแดด
20 ตรงกับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564นะครับเด้อ มื้อนี้สิเปิดหลายตัวเดี๋ยวเราไปสอบถามนำพ่อเลยเด้อครับผม ครับพ่อแก่นครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวโจครับ
ควายตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อ
สูง140ครับ
140 บวกเนาะ
ครับ
140 บวกลบเด้อครับเด้อ นี่นะครับผมเป็นควายแม่ลูกเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนพ่อ
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญโอ้ยเบิ่งสิเบิ่งหน้าเบิ่งบั้นท้ายก่อนเด้อครับ อันนี้แม่ ควายได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญนั่นบ่พ่อเบิ่งหน้าตาเด้อครับ นี่ครับลูกเก้าเจริญครับผม เบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขาครับผม เล็บน้อยกอดดีครับผมควายได้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ย
กล้วยเด็ก
พอปีไป
บ่ครับ9 เดือน 10 เดือนนี่แหละครับ
โอ้ครับผม เบิ้งเล็บแข้งเล็บขาแม่เด้อครับเด้อ สถานะตอนนี้แม่ท้องว่างหรือว่าทับแล้ว
ครับแล้วครับ ครับบ่
นี่นะครับผม ลูกเก้าเจริญครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับ เพื่อกิ่งกลางเด้อครับ สอบถามพ่อแล้วได้โอ้ยงามสอน แข้งขาไหมครับ คอไง สีดอกเหลา ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงครับผม อยู่ในท้องนี่ทับหรือบ่ครับ
ครับครับ
ทับพ่อใด
พ่อของกรมสัตว์ครับ
มีใบพร้อมบ่
มีครับ
ทับกรมปศุสัตว์เด้อครับนี่แม่นี่ครับผม สูง140 บวกแล้วไหมครับผม นี่ครับผมใหญ่ยาวดีเป็นควายตัวแรกครับผมลูกตัวที่สองในท้องเพิ่งทับเป็นบ่
ครับเพิ่งครับ
ทับโดนไป
เฮ้ยครับเพิ่งเลยพอถึงเดือนบ่ครับครับเพิ่งถึงเดือนครับ
นี่แหละครับผม
มันหัวพานบ่พานครับ มันเกี่ยวกับมันบ่พานพุ่นละที่ได้ใช้บ่เก่าจะเล่น
แม่นอยู่ครับผม
เดี๋ยวพ่อเก่า
ใส่พ่อเก่าเจริญนี่นะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ้งลูกด้วยครับ
บ่อยากให้มันนั่นดอกให้มันบ่ผ่านน่ะมันดีผมสิเฮ็ดเอาไหม
บ่ผ่านละดีแล้วทับบ่พอไหมเด้อครับผม
พอไหม
เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับผมตาแต้ม
ไป
หัวกะโหลกใหญ่เด้อครับเด้อ ควายอย่าขาดน้ำเลี้ยงแน่ครับหน่อยหนึงครับผมแต่ว่าควายตัวนี้แข้งขาใหญ่ดี
ครับ
เล็บดีครับผมเล็บน้อยกอดดีครับ FC ครับผมท่านใดสนใจนะครับเด้อเบิ้งเล็บครับผมเล็บ หูบ่พ่อควายแม่เนี่ย
ครับ
นี่ครับผม เดี๋ยวครับผมไปทั้งแก่งๆก่อนให้แสงมันมาก่อน นี่ครับผม นี่ครับผม ลูกตัวที่สองขาท้อง
ครับ
บ่ติดก็ดี
บ่ติดก็ดีจะได้ใช้ข้อเก้าจะเริ่มอีก
บ่ติดก็ดีนะครับตัวนี้เป็นลูกครับผม แม่ลูกคมนี่ครับผม แม่ลูกคมนี่นะครับเด้อเดี๋ยวเขาจะไปสอบถามน้ำพ่อแล้วครับผม พ่อเปิดราคาเท่าไหร่คมนี่
285,000ครับ
285,000
ครับ
มันต้องมีคำว่าสมมุติอีกเลยบัดทีนี้
ครับ
สมมุติว่า FC เพิ่นสนใจแต่ลูกเด้
ครับ
ได้บ่
ได้อยู่ครับเดี๋ยวนี้แพง
คันเอาแต่ลูกนี่แพง
แพงครับ
มาเบิ่งตัวแท้ได้เลยครับนี่คือลูกเก้าเจริญครับผม รับประกันตัวดีเนี่ยเนาะว่าเนาะ
ครับครับ
นี่ครับมาเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผมแข้งขาดี โอ้เป็นแต่เลี้ยงง่ายครับผมควายตัวนี้ เลี้ยงอุ้ย คอใหญ่คอตันดี แม่ก็สูง140บวกอยู่ดอกครับผม เบิ่งเงาหางลูกเงาหางแม่ ราคา 285,000คันเอาแต่ลูกนี่แพง
แพง
เพราะว่า
ฉีกได้
แม่นครับผม ผู้ใดอยากสีกก็สีกได้ครับผม
ครับ
เบื้องหน้าเบื้องตา
อย่าว่ามันแพง
อย่าว่าแพงว่าติ
เอออย่าว่า
คำว่าของงามของดีของยี่ห้อบ่มีคำว่าแพงครับผม FC ครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
093
093
0580
0580
967
967
ครับ
พ่อแก่นหนองสลาเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่แม่นลูกเสียบเด้อครับเด้อ
บ่แม่นครับ
แม่กับลูกครับผม นี่ครับเดินตามเต้ต้อยครับผม ผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามพ่อแก่นได้เด้อครับเด้อ
ครับ
ถ้าจะเอาแยกแต่ลูกกะกิ้งก้างสอบถามมาได้
ครับ
นี่นะครับผม มีอีกบ่พ่อ
มีครับ
ครับผมไปชมคมต่อไปเด้อครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อตัวนี้ป๊าดตัวมายาวครับเตี๋ยพ่อ
เอาครับ
ท้องจักเดือนแล้วเนี่ย
ท้องนี่8 เดือนแล้วครับ7-8 เดือนเพราะว่า
รับประกันท้องบ่พอ
รับประกันหันบ่เสียก็ล่วงเบิ่งก็ได้จังซี่กัน
ครับผม ความสูงสูงเท่าไหร่
144 43ครับ
143 42ไปนี่เนาะ
ครับ
เอาง่ายๆไป140ขึ้นแล้วไปควายตัวนี้
เฮ็ดจังไดก็ได้143 142
เอออ่างไงดีนะครับเด้อเพิ่นนะครับโอ้ยยาวครับยาวยาว เบิ่งด้วยครับเล็บแข้งเล็บขาครับผมเล็บน้อยกอดดีเด้อ FC เด้อผู้ใดสนใจครับผม ควายตัวนี้ได้ลูกจากตัวแล้วพอประมาณ
ประมาณ4 ตัว
4 ตัว ครับเบิ่งครับคอใหญ่ยาวดี รับประกันท้องเนาะครับเนาะ
รับประกัน
อยู่ในท้องทับพ่ออะไรไว้
ครับเจ้าสิงโตครับ
เจ้าสิงโตของพ่อออดเนาะครับเนาะ
ครับ
ควายตัวนี้เพิ่นเอามาจากทั้งภูเขียวพุ่นนะครับทั้งภูเขียวภูเวียงนะครับเด้อ ทับบักสิงโต เจ้าสิงโตของพ่อออดครับผม แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
แม่นี่เปิด97ครับ
เปิด97,000
ครับ
ป้าตัว
กล้วยถึงเนาะ
ท้องสิออกลูกเลยนะครับเนี่ย ซื้อมาแม่ยังเกาะ แตงกวา
แตงกวาครับ
จำให้ดีๆนะครับเด้อสาวแตงกวาครับผมสาววัยแรกแย้ม
สาวแตงกวาครับ ครับ สาวแตงกวา
โมเมนสาวอ้อๆเด้อครับ
มนสาวอ้อนี่สาวแตงกวา
ขอใหญ่ขอตันดีครับความยาวอ่างใหญ่พร้อม รับประกันท้องครับผม ถ้าบ่ท้องบ่ต้องเอาไป
มันบ่ฟ้องก็บ่ต้องเอาครับ
ราคา
ครับ
97,000ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองอะไรอยู่ครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อ ออกข้างไปแล้วครับความท้องใหญ่ยาวเอาเบอร์โทรศัพท์อีกเนี่ยพ่อ
093
093
0580
0580
967
967ครับผมพ่อแก่นหนองสลาครับผม
พ่อแก่นนกสลาครับ
นี่แหละครับผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามพ่อเราได้เด้อครับเด้อ
ครับ สนใจ
เบิ้งครับผมมาเบิ้งตัวแท้ก็ได้ครับผม
มาเบิ่งตัวแท้ก็ได้ครับ
อยู่ในท้องทับดีครับผมเจ้าสิงโต
ครับ
ควายแม่ลูกเด้อครับลูกแม่เนาะครับเนาะ
ครับลูกแม่
เป็นลูกแม่แม่นี่ซื้อว่าแม่ยังก็คำล่า
คำล่า
คำล่าครับผมเขาเหงาเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม กิ้งกลางสอบถามพ่อแก่นได้เด้อครับเด้อ
ครับ
หู้พ่อควายแม่นี่
ฮะหูครับ
หู้ครับผมเลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อ
ง่ายครับง่ายดี
นี่นะครับผม โอ้ยลูกแม่ตัวน้อยๆมางามมากได้จักเดือนเลยเนี่ยพ่อ
ได้ประมาณเดือนนะครับ
ขวนตกสวงขวเด้อครับเด้อขวนดีครับควายน้อยตัวนี้ แม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
ประมาณ130ครับ
30บวกเนาะ
ครับ
ประมาณนี้แหละครับผม ลูกตาแต้มแก้มจ้ำดี แม่ก็เล็บแข้งเล็บขาดีครับยืนสวยเล็บน้อยกอดดีครับผม นี่ครับผม แม่ก็ตาแต้มแก้มจ้ำเขายาว
ยาว
ผู้ใดมักสไตล์เขาแบบนี้เด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามหาพ่อแก่นได้
มักสไตล์คาราบาวมาเอา เห็นแนว
ลูกจักตัวแล้วครับพ่อประมาณนี่
ประมาณ5 ตัวครับ
ประมาณ5 ตัวเนาะครับเนาะ คันที่ว่า2 ตัวก็บ่ได้อีกละ
บ่ได้ บ่คือ
บ่คือครับผมก็คือตามหลักครับประมาณ5
ประมาณ
ตัวนะครับผม
5 ตัวครับยางลายบ่เกิน5 ตัว มันเขายาวไหม
คมนี่สิเปิดเท่าไหร่พ่อ
115,000ครับ
110,000
5,000
ต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ครับต่อรองได้
แข้งขาดีดีครับผมแข้งขาใหญ่ดีครับผม
ครับ
โอ้นี่นะครับผู้ใดมักสไตล์อนุรักษ์ครับผม
อนุรักษ์
อนุรักษ์ควายเขายาว นี่นะครับผม ไล่ยางด้วยพ่อ น้องคำลาครับเอ้ยคำลา
เย่คำล่า
อยู่ไฮอยู่นาคือเก่าพี่น้องเลย
อยู่ไฮอยู่หน้า
ครับผม มีอีกบ่ครับที่จะเปิด
มีอยู่ครับ
ได้บอกเบอร์โทรศัพท์ไปพ่อเนี่ย
บอกแล้ว ไปคุณเลย
ครับผม
เดี๋ยวผม
นี่ครับผมเดี๋ยวโค้มต่อไปเดี๋ยวเขาสิพา ตามพ่อเราไปครับผม ไปจูงไปหาหมูนะครับเด้อ อยู่ด้านหลังจะเป็นภูครับผมเป็นภูเก่านะครับบรรยากาศดีลมเย็นครับผม แดดกะ พอประมาณครับผม นะครับขอไปไกลๆนะครับเนาะไปชมกันครับ นี่ครับตัวนี้เป็นโคมที่สองครับผม โคมที่สองนะครับเด้อควายแม่นี่สูงเท่าไหร่พ่อ
สูง103โอ้140บวกครับ
140บวก เป็นลูกผู้ลูกแม่พ่อ
ลูกแม่ครับ
สถานะตอนนี้ท้องว่างหรือว่าจังใด
ว่างครับ
ท้องว่างเนาะพ่อเนาะนี่บ่ลูกครับผม
ครับนั่นลูกมัน
เล็บแข้งเล็บขาดีเด้อครับเด้อ หางแม่ว่ามันหางงัวครับผมเบิ่งด้วยล่ะครับ หางยาวครับครับผมนะ หางนี่เป็นผู้ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อตัวนี้เป็นลูกแม่เนาะครับเนาะ
ครับลูกแม่
แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างลูกเจ้าพายุลูก
ลูกชื่อว่าเจ้าพายุ
บอพรเจ้าพายุ
โอ้พอ เป็นลูกของเจ้าพายุมาครับ
ครับลูกของเจ้าพายุครับลูกสาวเจ้าพายุ
ครับผมลูกสาวเจ้าพายุเบิ่งหางแม่ด้วยครับโอ้ยสะอ่อนครับ ไปหลานยานมากดแม่ด้วยลูก นี่ครับเบิ่งบรรทายลูกครับผม เป็นลูกตัวแม่ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ ขอเบอร์โทรศัพท์อีกเนี่ยพ่อ
093
093
05
05
80
80
967
967ครับผม พ่อแก่นหนองสลาครับผม
ขอแกนของสลาครับ
คมนี้พ่อจะเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิด230,000ครับ
230,000
30,000
230,000นะครับเด้อ ผู้ใดมักสไตล์หางครับหางลำลามยาวๆครับหางเป็นพัวครับผม พูดนะครับว่ามันหางงัว นี่เด้อครับเด้อ อันนี้เป็นลูกครับผมแม่สถานะตอนนี้คือท้องว่าง
ครับ
ผู้ใดสนใจราคา230,000นี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ลูกสาว ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้นะครับผม นี่นะครับเบิ้งคักๆเด้อคักเด้อหางงามดีครับผมยาวพร้อม ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อแล้วได้ครับผม มีอีกบ่พ่อที่จะเปิด
มีอยู่ครับ
เดี๋ยวไปชมคมต่อไปเนาะครับเนาะ ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อปล่อยเลยครับผม นี่ครับผมไปเลยครับ หางยาวดีหางเป็นผู้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็คือบังหางลูกครับผม นี่เลยครับผมแม่ลูกครับผม แม่ลูกเด้อครับเด้อ หน้าตาดีครับผมได้ลูกจักตัวเลยเนี่ยครับ
ลูกแรกครับตัวสองข้าช่อง
ท้องได้จักเดือนแล้ว
ต้องในที่5 เดือนแล้วครับ
ท้องได้4-5 เดือนอันนี้ลูกปะครับนี่
ลูกมันครับลูกสาวมัน
ลูกผู้หรือลูกแม่ครับผม
ลูกสาวครับ
โอ้แข้งขาดีนะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม เอาควายไปเลี้ยงนะครับ เบื้องบันไทยครับผม สายเลือดอย่างเนาะครับเนี่ย
อันสายเลือดของเพชรอุดรนะครับ
สายเลือดของเพชรอุดรนะครับเด้อ เตี้ยลำบึกครับผม เงาหางใหญ่หางยาว คมนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด 110,000 ครับ
110,000
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองเลยครับ
แม่บ่สูงหลายดอกเนาะครับเนาะ
แม่สูงหลายครับ
ลูกกับแม่ทอกันเด้อครับเด้อ
ครับลูกสาวกับแม่
ลูกสาวกับแม่นี่คือทอกันครับผม หน้าตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำดี 110,000วันที่ครับ
ต่อรองได้
นี่นะครับ FC ผู้ใดสนใจนะครับเด้อโทรสอบถามกิ่งกาม
ครับ
กิ่งกลางพอแกนได้นะครับเล็บแข้งเล็บขาดี
ดีครับ
หน้าตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ
ใช้ได้พัฒนาเนี่ย
ครับผม ครับท่านเท่านี้นะพ่อเนาะ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่ด้วยครับเด้อสิได้หาคลิปใหม่ๆมา
ครับ
FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับไปจุดครับครับ